อ่ะอีกสักคลิปหนึ่งทุกคนเมื่อกี้กด กดตัดไปทุกคนเจ๊บ๊วยสะพานหันทุกคน รอบหนึ่งแล้วจ้า นะฮะก๋วยจั๊บโบราณจ้ะทุกคนอยู่ในสะพานหันคลองโอ่งอ่างนะฮะทุกคนจ๋า ปึ๊บ ปึ๊บ ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าปอเปี๊ยะสดนะฮะฟินมากๆเลย นะคะ มีเส้นหมี่ให้เลือกด้วยนะจ๊ะ egg noodle หรือว่า rice stick noodle หรือว่า big flat noodle หรือว่า rice vermi เอ่อ vermicelli เป็นวุ้นเส้นก็มีนะฮะ นี่จ้ะทุกคนปึ๊บหน้าตา คุณดูพริกน้ำส้มสิเขาเตรียมไปให้ใครเนี่ยนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวหน้าเป็ดนะฮะบะบะเต็งนะฮะบะเต็งอันนี้ดังมาก นะฮะเมนูหาทานยากจ้ะ นะฮะข้าวบะเต็งนะฮะเป็น หมูนุ่มนะฮะ แล้วก็ เป็นข้าวราดนะฮะข้าวราด เป็นหมูนุ่มชิ้นเล็กๆนะฮะเคี่ยวกับซีอิ๊วเขาบอกนะฮะ รสมาก แต่มาดูข้างนอกก่อน บรรยากาศคลองโอ่งอ่างจะเป็นแบบนี้จะตอนนี้ทุกคน นะฮะ คลองโอ่งอ่าง นี่ไง ร้านจะอยู่หัวมุมเลยทุกคนก๋วยจั๊บนะฮะเน้นก๋วยจั๊บเป็นพระเอกหลักเลย แล้วก็สาขาจะมีสามสาขา มีพระรามสองฟู้ดคอร์ทอมรินทร์พลาซ่าอยู่ตรงไหนอะ อ๋อแถวแถวตรงประตูน้ำใช่ไหม บรรยากาศดีเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร้านกิจการร้านค้าข้างเคียง นี่จ้ะคลองโอ่งอ่างยามเย็นนะนะทุกคน นี่จ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งใช่ไหม นะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูอีกรอบออกรายการอะไรบ้างตกลงย้ำอีกทีหนึ่งศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน แฉ ท็อปไฟ นะ ตลาดสดสนามเป้าเจ๊บ๊วย ที่ประจรลงพุง ก๋วยเตี๋ยวป่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะแล้วก็หน้าเป็ดหมูกรอบ หมูแดงก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ครบถ้วนตามนี้เลยทุกคน ราคาเบาๆไม่แรงมากนะทุกคน นะฮะ นี่จ้าทุกคนร้านเจ๊บ๊วยนะออกรายการเยอะมากทุกคน อืม นี่จ้ะ นี่เรามาทักทายบรรยากาศอุ้ยดูเขาถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยจ้ะ เป็นไงบ้างนี่เรามาโปรโม
เงียบจังเลยอาจารย์โปรโมทซื้อหน่อย
ทช่วยโปรโมทหน่อย อยู่อยู่หน้าร้าน
ไก่มาล่าหนูอร่อย
นะฮะ
ไก่มาล่าหนูอร่อยนะจ๊ะ
อยู่คลองโอ่งอ่างมาล่าจ้ะ เดี๋ยวออกรายการออกช่องพี่เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อมากขึ้นอยู่ตรงนี้ประจำนะจ๊ะตรงกลางสะพานหัน นี่เซอร์ไพรส์จ้ะ add แล้วยังนี่จะชื่อสะพานหันเท่ไหม สองพันห้าร้อยห้าทุกคนคลองโอ่งอ่างนี่จ้ะ เห็นไหมถ้าเกิดเราหันกลับมาก็จะเจอเจ๊บ๊วยน้ำข้นตรงนี้แล้วก็นี่เจ๊หนุ่ย นะเป็นหมาลงหมาล่า อ่ะแล้วเราก็จะเดินกลับโรงแรมนะฮะทุกคนโฮสเทล นอนชื่อโรงแรม Norn Yaowaraj Hostel ออกทางนี้ดีกว่า นอนเยาวราชโฮสเทลอยู่ตรงถนนอ่อเยาวราชเนาะเป็นเป็นถนนตรงนั้นก็ผดุงด้าว นะฮะตรงนั้นก็จะมีห้าง I am Chinatown นะทุกคนเดี๋ยวจะเดินไปไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วทุกคนนั้นฝากฝากคลิปนี้ก่อน
เธอก็ต้องเซลล์ให้หมด
นี่จ้าทุกคนคลองโอ่งอ่างจะอยู่ตรงเยาวราชห้าสามห้าจ้ะทุกคนไปตรงนี้นะฮะจะถึงคลองโอ่งอ่างจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคน นี่นะครับทุกคน ข้างหน้านะครับเยาวราชสามสิบห้าคลองโอ่งอ่างนะฮะ คลองโอ่งอ่างตรงนั้นเลยนะฮะตรงเป็นสะพานเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับคลองโอ่งอ่างจ้ะ ออกมาจากคลองโอ่งอ่างจะเห็นว่าเป็นเวิร์กนะฮะที่เรียกว่าเวิร์กนาครเกษมดูสิตรงนี้สวยงามมากตรงนี้เขาเรียกว่าแยกวัดตึกนะฮะวัดตึก วัดตึกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินตรงไปก็จะเลี้ยวไปเจริญกรุง นะฮะก็จะงงๆหน่อยถ้าเกิดว่ามาไม่บ่อยนะจ๊ะนี่ครับสวยงามมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนฝากด้วยนะครับทุกคนช่องเล็กๆแต่เราก็ทำด้วยความจริงใจนะจ๊ะเอาของดีๆเด็ดๆมาฝากนะจ๊ะ ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นช่องของพวกเราที่จะเข้ามาแวะเวียนกันนะครับ